รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง ช่วงรู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงิน 15:43 น.กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของ Money Shot นะครับอย่าลืมนะครับ2วิธีในการติดต่อกับเราโดยตรง วิธีแรก 0819849735 0819849735 วิธีที่2ง่ายๆผ่านทางแอปพลิเคชัน Line ID ของเราก็คือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับฝากคำถามเรื่องหุ้นเรื่องกองทุนรวมเรื่องการวางแผนทางการเงินหรือการจัดพอร์ตการลงทุนเชิญได้เลยนะครับ สำหรับรายการทีวีเป็นเงินเป็นทองเคล็ดลับสู่ความมั่งคั่งเส้นทางสู่ความร่ำรวยอย่างยั่งยืนสัปดาห์นี้ครับติดตามให้ได้ 10 นาฬิกาทางช่อง Cat Channel หรือชมได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน Money Plus ของเรานะครับผมไปที่โฮจิมินห์ซิตี้ประเทศเวียดนามนะครับอดใจไม่อยู่ครับเศรษฐกิจก็โตการค้าก็เติบใหญ่แถมมีความสำคัญในแถบภูมิภาคนี้อย่างน่าจับตาเพราะว่ามีการเติบโตอย่างโดดเด่นนะครับเราก็เลยไปลุยที่เวียดนามนะครับที่นครโฮจิมินห์ซิตี้เวียดนามติดตามให้ได้ครับในรายการทีวีเป็นเงินเป็นทองสัปดาห์นี้ 10 นาฬิกาทางช่อง Cat Channel และผ่านทางแอปพลิเคชัน Money Plus ของเรานะครับคุณผู้ฟังครับพรุ่งนี้รายการพี่ตู่รายการทีวีเป็นเงินเป็นทองเคล็ดลับสู่ความมั่งคั่งเส้นทางสู่ความร่ำรวยอย่างยั่งยืนนะครับวันพุธที่5นะครับ วันอังคารที่4ตุลาคมอังคารที่4ตุลาคม 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา30 นาทีตอนไทยไฟท์2ณสังเวียนแลกหมัดการลงทุนนะครับเอาไฮไลท์จากงานไทยไฟท์นะครับมานำเสนอกันในเงินทองไม่ต้องเครียดทางช่อง Money Channel นะครับส่วนช่วงนี้ครับคุณผู้ฟังครับไปติดตามดูกรณีศึกษาของบริษัทน้ำมันอย่างซัสโก้จำกัดมหาชนถึงเรื่องธุรกิจ Non-oil ผมเชิญคุณชัยฤทธิ์ สิมะโรจน์กรรมการผู้จัดการบริษัทซัสโก้จำกัดมหาชนให้เกียรติมาคุยกับเราด้วยในช่วงนี้ครับคุณชัยฤทธิ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณยุทธนาครับ
เผลอแป๊บเดียวนี่ก้าวเข้าสู่ไตรมาสที่4ไตรมาสสุดท้ายของปีนี้แล้วนะครับคุณชัยฤทธิ์
ใช่ครับเร็วมากเลยครับ
นะครับงั้นต้องเริ่มดูซะหน่อยแล้วว่าช่วงปลายปีแบบนี้เนี่ยทิศทางราคาน้ำมันในตลาดโลกตามการประเมินของทางซัสโก้เนี่ยทิศทางจะเป็นยังไงจะทรงๆอยู่เหมือนเดิมจะไปข้างล่างหรือว่าจะเด้งกลับไปข้างบนครับ
ก็ต้องเรียนว่าช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะราคาน้ำมันมีแนวโน้มที่จะลงมาแต่เมื่อทางโอเปกเขาประกาศว่าเขาบรรลุข้อตกลงกันแล้วที่จะลดกำลังการผลิตลง 750,000 บาร์เรลต่อวัน ซึ่งพอๆกับการใช้ของประเทศไทยวันหนึ่งเลย พอเขาประกาศปั๊บเนี่ยราคาน้ำมันดีดขึ้นไป2เหรียญกว่าเลยขึ้นไปใกล้ๆ50เหรียญอีกแล้วเพราะฉะนั้นผมก็เลยมองว่าเดี๋ยวก็ต้องดูด่านเนี่ยว่าจะผ่าน50เหรียญได้ไหมเพราะว่ามันเข้าสู่ฤดูหนาวนะฮะไตรมาส 4ถ้ามีดีมาอะไรเข้ามาต่อเนื่องก็ราคาจะทะลุได้แต่ผมบอกว่ามันก็แนวต้านใหญ่เลย50เหรียญเนี่ยนะฮะ
ครับ ราคาน้ำมันถ้าดีดขึ้นมาทะลุ50เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลเนี่ยจะส่งผลยังไงต่อทางซัสโก้บ้างครับ
ของเราก็ต้องถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่สูงมากนะฮะ50เหรียญเพราะช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีบางครั้งมันขึ้นไปถึงแล้วนะฮะราคาน้ำมันขายปลีกก็จะปรับอยู่แถวนี้ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่รับได้นะฮะ
ครับ
ของเราก็คงไม่กระทบมากนะ
คิดว่าไม่กระทบมากนักนะครับ
ครับ
เพราะเคยคุยกันคุณชัยฤทธิ์บอกว่าถ้าราคาน้ำมันต่ำๆเนี่ยแหมคนก็มาเติมน้ำมันกันเยอะเลยแต่ไม่รู้ว่าเวลาราคาน้ำมันมันกลับขึ้นไปเพิ่มมากขึ้นเนี่ยคนจะเติมน้อยลงหรือเปล่า
โอ้โห ต้องบอกว่าช่วงที่ผ่านมานะฮะ7เดือนเนี่ยน้ำมันเราใช้เติบโตขึ้นเยอะเลยนะฮะตัวเบนซินนี่เติบโต 10 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ส่วนโซล่านี่เติบโต 4%
อันนี้เป็นอานิสงส์ที่ราคาน้ำมันยังคงอยู่ในระดับค่อนข้างต่ำใช่ไหมครับ
ใช่ครับแต่ตัวที่กระทบก็คือ LPG นะฮะ
อ๋อ
ลดลงไป 16%
นี่ก็เป็นผลจากราคาน้ำมันถูกเช่นเดียวกัน
ใช่คนก็เลยสวิตช์จาก LPG กลับมาเติมน้ำมันตัวเบนซินกัน
ครับพูดถึงน้ำมันเนี่ยคงต้องถามประเด็นนี้ซะแล้วล่ะครับคุณชัยฤทธิ์ครับ
ครับ
ได้ข่าวว่าทางซัสโก้กำลังอยู่ระหว่างชั่งใจว่าจะยกเลิกการจำหน่ายแก๊สโซฮอล์91ดีหรือเปล่าเรื่องนี้จริงไหมครับ
ครับต้องบอกว่าเป็นแผนของเราที่อยู่ในไพป์ไลน์นะฮะเพราะทางรัฐบาลเนี่ยมีนโยบายที่จะเลิกแก๊สโซ91ต้นปี61คือปีหน้าอีกปีหนึ่งแต่ทั้งนี้เรามาดูแล้วเนี่ยเนื่องจากเราเป็นผู้ค้าขนาดกลางเนี่ยนะ
ครับ
เราน่าจะทำอะไรได้ก่อน ที่กำหนดจะออกมานะฮะ
อืม ครับ
ก็เลยมีแผนที่จะยกเลิกแก๊สโซ91ก่อนกำหนดซึ่งเราจะเริ่มได้เนี่ยคาดว่าไตรมาส
อืม
4เนี่ยก็อาจจะเริ่มทยอยทำและจากกรุงเทพปริมณฑลก่อน
ถ้าเกิดว่าลดหรือว่ายกเลิกการขายแก๊สโซฮอล์91เนี่ยถังมันก็จะว่างไปถังหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้เราก็ plan ที่จะจำหน่าย E20 นะฮะ
ครับ
ซึ่งเป็นสินค้าซึ่งผู้บริโภคนิยมใช้เพิ่มมากขึ้นเนื่องจากราคาย่อมเยานะฮะ เราก็จะให้กลุ่มแก๊สโซ91เนี่ยเขาสามารถใช้แก๊ส95ของเราได้
อืม ครับ
ซึ่งเราจะลดราคาลงมาเพื่อให้ใกล้เคียงกับราคาแก๊ส91ในปัจจุบันเลย
อ๋อก็เท่ากับว่าใช้ได้ในราคาเท่าเดิมเลย
แก๊ส95ในราคาแก๊ส91
ถ้าเรายกเลิกแก๊สโซฮอล์91ทางซัสโก้ก็จะขายแก๊สโซฮอล์95ในราคาเท่ากับแก๊สโซฮอล์ 91เดิมใช่ไหมครับ
ในราคา แก๊สโซฮอล์ 91ใช่ครับซึ่งอันนี้เราต้องประชาสัมพันธ์ให้ผู้บริโภคเข้าใจ
ได้ใช้ของดีในราคาถูกลงนะครับ
ครับ
แล้วถังที่เคยขายแก๊สโซฮอล์91ก็จะไปขายแก๊สโซฮอล์ E20 ถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับซึ่งอันนี้ก็เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งเลยว่าถ้าใครอยากได้ราคาย่อมเยาลงอีกสามารถมาเติม E20 ได้
นะครับแล้วคาดว่าทางซัสโก้เนี่ยจะเริ่มยกเลิกการจำหน่ายแก๊สโซฮอล์ 91 ได้ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับเนี่ย
คือเราจะเริ่มทยอยทำเป็นเฟสๆนะฮะ
ครับ
เนื่องจากทางโรงกลั่นก็ต้องการให้เราแจ้งแผนเข้าไปนะครับ ก็จะคงจะเริ่มตั้งแต่ไตรมาส 4ที่จะถึงเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็อาจจะทยอยเริ่มทำในกรุงเทพและปริมณฑลแล้วก็จะขยายผลไปถึงทางสาขาต่างจังหวัดอื่นๆครับ
จะเริ่มจากกรุงเทพปริมณฑลจากส่วนกลางออกไปก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เริ่มต้นตั้งแต่ไตรมาส 4 ปีนี้เลยค่อยๆทำนะครับ
ครับ
ทีนี้เนี่ยถ้าทำแบบนี้แล้วจะกระทบยังไงบ้างได้คาดการณ์ผลกระทบที่จะเกิดขึ้นในช่วงสั้นๆนี้เอาไว้ยังไงบ้างครับคุณชัยฤทธิ์
ปัญหาที่เราห่วงก็คือห่วงกลุ่มลูกค้าที่อาจจะไม่เข้าใจนะฮะ คืออาจจะคิดว่ารถตัวเองต้องเติมแก๊ส 91 พอแก๊ส
ครับ
95 ฉันก็ไม่เติมด้วย ทั้งนั้นที่ราคาเท่าแก๊ส 91 ซึ่งลูกค้ากลุ่มนี้ก็ต้องยอมรับว่ามีมากพอสมควรนะฮะ
ครับ
เราก็พยายามจะฝึกพนักงานหน้าลานให้ทำความเข้าใจว่าคุณสามารถเติมได้นะของนี้มันดีกว่า
ซึ่งขึ้นอยู่กับการพยายามชี้แจงทำความเข้าใจของพนักงานในสถานีบริการของเราด้วยใช่ไหมครับ
ครับแล้วเราก็จะมีป้ายประชาสัมพันธ์ด้วย
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่คาดว่าจะกระทบแต่น่าจะเป็นผลกระทบในระยะสั้นใช่ไหมครับคุณชัยฤทธิ์
ใช่ครับ
ทีนี้ครับขยับจากเรื่องของการเตรียมจะยกเลิกการจำหน่ายแก๊สโซฮอล์91 เพื่อจะสนองนโยบายของทางกระทรวงพลังงานเนี่ยนะครับแล้วก็เตรียมจะเอาแก๊สโซฮอล์
ครับ
E20 เข้ามาจำหน่ายแทนแล้วก็ลดราคาแก๊สโซฮอล์95 ลงมาจำหน่ายในราคาเท่ากับแก๊สโซฮอล์91 เดิมเพื่อเป็นการจูงใจลูกค้างั้นผมถามต่อซะเลยนะครับว่า
ครับ
แผนสำหรับการพัฒนาปรับปรุงสถานีบริการต่างๆของซัสโก้ที่เราจะเห็นตั้งแต่ปลายปีนี้เนี่ยนะครับเรื่อยไปเนี่ยมีแผนจะทำอะไรจะมีการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงอะไรตรงไหนอีกบ้างครับคุณชัยฤทธิ์
การปรับภาพลักษณ์เราก็ดำเนินการไปแล้วใช่ไหมฮะขั้นต่อไปก็คือการนำพวก Non-oil เข้ามาเพิ่มมากขึ้นทั่วถึงมากขึ้นจากมินิมาร์ท LAWSON เพียง2แห่งมาถึงณวันนี้เราก็ขยายเป็น9แห่งแล้วนะฮะ
ครับ LAWSON 108 นี่ของใครคุณชัยฤทธิ์
เป็นอันดับ2ของญี่ปุ่นเลยนะครับ
ครับ
ใกล้เคียงกับเซเว่นอีเลฟเว่นที่ญี่ปุ่นเลยแล้วเขาก็มาจับมือกับทางสหพัฒน์เปิดร้านมินิมาร์ทในเมืองไทยซึ่งตอนนี้เขาอยู่ในช่วงกำลังจะขยายสาขาเพิ่มมากขึ้นอย่างรวดเร็วนะฮะ
ครับ
ซัสโก้เราก็ได้จับมือกันพยายามเพิ่มสาขาในสถานีบริการน้ำมันตรงนี้
นี่เป็นร้านสะดวกซื้อสุดฮิตจากญี่ปุ่น LAWSON 108 ที่สถานีบริการน้ำมันของซัสโก้ปัจจุบันมีทั้งหมดกี่แห่งอยู่ที่ไหนบ้างครับ
ครับ ครับ ปัจจุบันมี9สาขาแล้วนะฮะ
ครับ
เริ่มจากเรามีที่พหลโยธิน24กับรัชดาภิเษกตรงข้าม Max Value นะฮะ
ครับ
เป็น2สาขาแรกเลยเราก็นิ่งไปเลยเกือบปีหนึ่งนะฮะ
ครับ
จนณปีนี้เมื่อนโยบายออกมาชัดเจนเนี่ยทาง LAWSON ก็เริ่มมาขยายเปิดเพิ่มอีก7แห่งเลยภายในเวลา 2-3 เดือนที่ผ่านมา
ครับ
ตอนนี้ก็มีที่สุขสวัสดิ์76วัดเดร่มถนนพระราม 2นะครับ
ครับ
ที่บางใหญ่ที่เอกมัยรามอินทรา วงสว่าง
ครับ
และตัวล่าสุดที่เราเพิ่งเปิดไปก็คือบนถนนจรัญสนิทวงศ์
ผมสรุปครับว่ามีร้านสะดวกซื้อสุดฮิตจากญี่ปุ่น LAWSON 108 ในปั๊มซัสโก้นะครับล่าสุด 9 สาขาด้วยกันถูกต้องนะครับ
ใช่ครับ
ประกอบด้วยซัสโก้สาขาพหลโยธิน 24 ซัสโก้สาขารัชดานะครับตรงข้ามกับ
ครับ
Max Value ซัสโก้สาขาวิภาวดี
ครับ
1ซัสโก้สาขาบางใหญ่ซัสโก้สาขาเอกมัยรามอินทรา
ครับ
1ซัสโก้สาขาวัดยายร่มถนนพระราม 2ซัสโก้สาขาวงสว่างซัสโก้สาขาจรัญสนิทวงศ์นะครับนี่ล่าสุดนะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็คือที่ซัสโก้สาขาสุขสวัสดิ์
ครับ 76 ใช่ครับ
76 นั่นเองนะครับนี่จะเป็นอีกหนึ่งจุดขายเลยนะครับทีนี้นอกจากจะมีร้านสะดวกซื้อแล้วเนี่ยที่สถานีบริการน้ำมันของซัสโก้ต่อไปยังจะมีอะไรอีกบ้างที่พอเปิดเผยได้ครับ
ครับ ก็ปัจจุบันเราก็กำลังอยู่ในขั้นตอนการขยายเพิ่มร้านกาแฟชาวดอยเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ได้เปิดเพิ่มไปอีก 2-3 แห่งแล้วนะครับก็ plan จะเปิดให้ได้10 แห่ง
มีร้านสะดวกซื้อแล้วมีร้านกาแฟแล้วแล้วตกลงจะมีโรงแรมที่พักบ้างไหมที่สถานีบริการน้ำมันซัสโก้เนี่ย
อันนี้ต้องบอกเป็น ยอดฮิตในช่วงที่ผ่านมาเลยนะฮะ
ครับ
ซัสโก้เราก็ไม่ตกเทรนด์นะฮะ จริงๆเรามีที่ระยองเป็นแห่งแรกเลยนะฮะที่มีโรงแรมอยู่หลังสถานีบริการน้ำมันเนี่ยนะฮะ
ครับ
ที่ระยองเลยในตัวเมืองระยองเลย
ไปจับไม้จับมือกับใครครับ
ทางเราจับมือกับทางฮอปอินในเครือเอราวัณนะฮะ
ครับ
สร้างโรงแรมที่เขาเรียกว่าเหมือนเข้ามาราคาย่อมเยามีที่จอดรถมาถึงห้องสะอาดเข้าถึงนอนพักตื่นเช้าขับรถไปได้เลย
อ๋อมีแล้วใช่ไหมครับ
กำลังก่อสร้างอยู่ครับคาดว่ากลางปีหน้าก็จะเสร็จนะฮะเริ่มลงมือมาระยะหนึ่งแล้วครับ
อ๋อ ประมาณกลางปีหน้าจะแล้วเสร็จนะครับ
ครับ
อยู่ที่ซัสโก้สาขาที่ระยองใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เป็นฮอปอินในเครือของดิเอราวัณกรุ๊ปจำกัดมหาชนที่ซัสโก้ระยองนะครับ
ใช่ครับ ครับ
ทีนี้ครับคุณชัยฤทธิ์ครับถ้าพูดถึงโปรโมชั่นต่างๆของซัสโก้เนี่ยนะครับเราเคยคุยกันแล้วก็บอกว่าซัสโก้เนี่ยก็ไม่ยอมเป็นรองใครด้วยเช่นเดียวกันกับโปรโมชั่นปัจจุบันที่แจกน้ำเนี่ย feedback กลับมาเป็นยังไงบ้างครับ
ครับต้องบอกว่าการแจกน้ำเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ผู้บริโภคชาวไทยชอบมากที่สุดเลยนะฮะ
ใช่
น้ำขนาด 1.5 ลิตรเนี่ยแล้วเราก็ทำต่อเนื่องมาตลอดเลยสำหรับสถานีบริการซัสโก้ทุกสาขานะฮะ
ครับ เติมเท่าไหร่ได้น้ำครับ
เติม600 บาทนะฮะ
ครับ
ก็ได้น้ำดื่ม 1.5 ลิตรขวดใหญ่เลย
เติมแค่600บาทก็ได้น้ำดื่ม 1.5 ลิตรแล้วแล้วก็ถูกใจคนไทยมากๆเลยเราเมืองร้อนเนี่ยใช่ไหม
ใช่ครับ
มีน้ำติดรถไว้เนี่ยดีกว่าอุ่นใจกว่านะครับ
ครับ
แล้วสำหรับในช่วงไตรมาสที่ 4 ไตรมาสสุดท้ายของปีซึ่งก็จะมีการทำโปรโมชั่นกันคึกคักมากๆเลยซัสโก้เนี่ยเตรียมจะผลักดันโปรโมชั่นอะไรออกมาอีกบ้างไหมครับในช่วงปลายปีครับ
ครับ อย่างถ้าปลายปีที่แล้วเรามีจับฉลากแจกรถใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ปลายปีนี้เราคงเปลี่ยนแนวนิดนึงคือเราจะเริ่มทำบัตรสมาชิก
อืม
เพื่อจะแจกให้กับลูกค้าเราโดยตรงเลยที่ใช้บริการเป็นประจำเป็น
อืม ครับ
repeat customer นะฮะที่เข้ามาบ่อยๆเราก็จะเริ่มทำบัตรสมาชิกแล้วก็คาดว่าจะเริ่มได้ประมาณเดือนพฤศจิกายนนะฮะ
ครับ อืม อ๋อ อยากจะได้บัตรสมาชิกของซัสโก้เนี่ยยากไหมครับคุณชัยฤทธิ์
ผมบอกว่าเราอาจจะง่ายที่สุดเลยนะฮะเพราะเรามาที่หลัง
ครับ อืม
<laughs> เราศึกษาให้มันง่ายที่สุดเลยคือแค่เข้ามาแจ้งชื่อนามสกุลแล้วก็เบอร์โทรศัพท์มือถือเท่านั้นเอง
ครับ
ต่อไปท่านใช้เบอร์โทรศัพท์มือถืออย่างเดียวเลย
อืม
ลูกค้าเนี่ยนะฮะเข้ามาถึงแจ้งเบอร์โทรศัพท์มือถือบันทึกเรียบร้อยเติมน้ำมันเท่าไหร่ปริ้นให้เรียบร้อยว่าบัตรนี้มีคะแนนสะสมเท่าไหร่แล้ว
พอจะยกตัวอย่างหน่อยได้ไหมครับว่าถ้ามีบัตร member ของสถานีบริการน้ำมันซัสโก้แล้วเนี่ยจะมีอะไรเป็นพิเศษบ้างครับต่อไปเนี่ยจะมีอะไรเป็นพิเศษบ้าง
เบื้องต้นเลยเราก็จะคืนเป็นส่วนลดให้เลยนะฮะ
ครับ
ในส่วนลดในการเติมน้ำมันเลยเนี่ย
อืม
เราก็จะคืนให้20 ตังค์เป็นสะสมไว้เลยนะครับ
ครับ
ก็สะสมเรื่อยๆ
อืม
ถ้าเติมมันมากสุดๆก็อาจจะได้เป็นทองหรือมอเตอร์ไซค์
อืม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 
นะฮะอันนั้นเป็นระดับสูงเลยแต่ถ้าระดับกลางนี่ก็คงมีสินค้าให้เลือกหลายๆชนิดและในขั้นต่อไปเราก็คงมี partner กับสินค้าอื่นๆนะฮะเข้ามา
อืมครับ ถามไม่โกรธกันนะเพราะว่าหลายๆค่ายก็เล่นแบบบัตร member ด้วยเช่นเดียวกันแล้วตกลงซัสโก้จะสู้เขาได้ไหมครับเนี่ยคุณชัยฤทธิ์
ใช่ครับ คิดว่าเราก็มีกลุ่มลูกค้าของเราอะนะฮะซึ่งอย่างที่เราดูจากส่งมาชิงโชคเนี่ยก็เป็นล้านใบอะนะฮะ
อ่า ครับ
เราก็คาดว่าจะมีกลุ่มลูกค้าที่เติมเราประจำอยู่แล้วเราก็อยากจะยึดลูกค้ากลุ่มนี้ไว้ให้เป็นลูกค้าเราตลอดไปนะฮะแล้วก็หาลูกค้าใหม่ๆเพิ่มมากขึ้นด้วย
อืม ครับ
นะครับ
ถ้าจะให้ก็อยากจะให้ลูกค้าที่มาเติมมาใช้บริการของเราไปบ่อยมากกว่านะครับก็เลยจะออกมาเป็นรูปแบบของบัตร member ของซัสโก้ซึ่งจะเริ่มในประมาณสักเดือนพฤศจิกายนนี้แล้วก็สิทธิพิเศษต่างๆจัดเยอะจัดเต็มเนี่ยก็น่าจะจัดหนักตั้งแต่ต้นปีเลยใช่ไหมครับคุณชัยฤทธิ์
ใช่ครับ ใช่ครับ
เอาละครับจะฝากอะไรไปยังผู้ถือหุ้นจะฝากอะไรไปยังผู้ใช้บริการสถานีบริการน้ำมันซัสโก้บ้างครับเชิญครับ
ครับสำหรับผู้ถือหุ้นก็เหมือนเดิมนะฮะผมต้องบอกว่าผลประกอบการปีนี้เราก็ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับและผมก็เชื่อว่าไตรมาส 3ไตรมาส 4เนี่ยยอดขายเราเติบโตอย่างต่อเนื่องก็น่าจะมีผลการดำเนินงานที่ดีมากกว่าปีที่แล้วนะครับสำหรับท่านผู้มาใช้บริการก็ผมก็อยากให้ลองใช้บริการร้าน LAWSON 108 ในสถานบริการซัสโก้นะครับ
มาลองใช้แล้วระวังจะติดใจนะครับที่ร้าน
นะฮะ ครับ
LAWSON 108 นะครับแหมเอาละครับวันนี้ชัดเจนเลยทั้งเรื่องของแก๊สโซฮอล์91
ใช่ครับ
เรื่องของ LAWSON 108 นะครับ
ครับ
แล้วก็แผนที่เตรียมจะมีโปรโมชั่นในรูปแบบของบัตร member ของ SUSCO ก็จะมีเกิดขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะครับวันนี้ชัดเจนวันนี้ขอบคุณอย่างสูงนะครับคุณชัยฤทธิ์ครับ
ครับ ครับครับขอบคุณครับคุณยุทธนาครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เขาเรียกกันป๋าเอกนะครับคุณชัยฤทธิ์ สิมะโรจน์กรรมการผู้จัดการบริษัทซัสโก้จำกัดมหาชนนะครับกับแผนนะครับในเรื่องของน้ำมันเรื่องของธุรกิจ Non-oil แล้วก็แผนในการขยายนำไปสู่การเติบโตด้วยเวลาคุยกับผู้บริหารเพื่อให้สอดคล้องกับพรบฉบับใหม่ก็จะคุยแต่เฉพาะเรื่องที่มีการแจ้งตลาดหลักทรัพย์ไปเรียบร้อยแล้วเท่านั้นนะครับสบายใจทั้งคนตอบสบายใจทั้งคนถาม ส่วนจะโล่งใจสำหรับหลายๆส่วนด้วยหรือไม่เนี่ยนะครับก็คงจะเดี๋ยวว่ากันอีกทีกันแล้วกันนะครับเอาละครับคุณผู้ฟังครับเวลาหมดแล้วครับ Money Shot โดยผมยุทธนากลับมาใหม่พรุ่งนี้ส่วนช่วงหน้า Make Money โดยพินิจธนพงศ์มีทองรออยู่ครับ ช่วงรู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงิน รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง